มาดูข่าวนี้กันนะครับน้องออนคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆนะครับหลานอายุสิบห้าขวบนะครับข่มขืนป้าแท้ๆแล้วก็บีบคอเนี่ยจนเสียชีวิตรู้ไหมฮะป้าอายุเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ป้าอายุหกสิบสามปีฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
หลานสิบห้าข่มขืนป้าหกสิบสามแล้วฆ่า
อืม
โหดเหี้ยมอำมหิตเป็นอย่างยิ่งนะครับไปดูรายละเอียดกันสักหน่อยนะครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ตำบลพานทองอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือนางมั่งสอสะอาดคนนี้อายุหกสิบปีนางมั่งเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าสักประมาณบ่ายโมงเนี่ยกำลังเดินกลับบ้านพักหลังจากที่ไปหาปลาแถวแถวริมคลองนะครับจากนั้นเนี่ยได้ยินเสียงนะครับมีคนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือต่างๆก็เลยพยายามหาที่มาของเสียงแล้วก็ไปพบว่ามีหญิงสาวเนี่ยกำลังถูกลุมทำร้ายกำลังถูกทำร้ายนะครับอยู่ริมคลองส่งน้ำซึ่งมีต้นกล้วยแล้วก็หญ้าเนี่ยขึ้นปกคลุมอยู่นะครับก็เลยไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือเพราะกลัวจะสู้กับคนร้ายไม่ไหวก็เลยรีบไปตามคนเนี่ยมาช่วย
ค่ะ
ลองฟังเสียงของนางมั่งคนเห็นเหตุการณ์ดูนะครับเชิญครับ
เห็นอะไรบ้าง
ก็เห็นผู้หญิงอยู่ล่างผู้ชายอยู่บน แล้วว่าผู้หญิงบอกว่าปล่อยปล่อยปล่อยซี่ปล่อยซี่ผู้ชายไม่ยอมปล่อยงัดคอ
คือป้าเดินมาในช่วงไหนยังไง
ก็พอดีเดินช่วงมา ก็บอก พอดีเห็นแงะเลยบอกเอ๊ะ เขาทำอะไรกันว่างั้น ปล่อยซี่ปล่อยซี่นึกว่าผัวเมียตีกัน
นี่แหละฮะยังนึกว่าผัวเมียตีกันไอ้ตัวเองจะเข้าไปช่วยก็มองไม่ชัดแข้งขาก็ไม่ได้ดีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็พยายามออกไปข้างนอกเพื่อตามคนมาช่วยพอกลับมาอีกทีปรากฏว่า
อืม
คุณป้าวัยหกสิบสามเนี่ยนะครับเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเห็นหน้าเนี่ยถึงกับผงะเพราะว่าเป็นคนที่รู้จักกันดีก็คือนางขันทองพลับเกี้ยงนะครับคุณผู้ชมครับนางขันทองพลับเกี้ยงสอบถามนางมั่งอย่างละเอียดเนี่ยนะครับนางมั่งก็พยายามนึกว่าเอ๊ะไอคนที่ข่มขืนแล้วบีบคอจนเสียชีวิตเนี่ยหน้ามันก็คุ้นๆนะ
ค่ะ
นึกไปนึกมาแล้วนึกออกฮะคุณผู้ชมครับก็คือนายแดงอันนี้เอาเป็นนามสมมุติอายุสิบห้าปีคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับเป็นหลานชายแท้ๆของคนตายเนี่ยแหละครับ คนตายเนี่ยเป็นป้านะครับชาวบ้านเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังซ้ำสองอีกว่ารู้ไหมตอนที่ชาวบ้านเนี่ยมามุงดูศพเนี่ย
ค่ะ
ไอ้นายแดงหลานสิบห้าปีที่หนีไปตอนแรกเนี่ยมันกลับมาดูด้วยนะ
อืม
คุณผู้ชมครับมันกลับมาดูศพที่มันเพิ่งข่มขืนที่เป็นป้าของมันแล้วเพิ่งบีบคอไปหมาดๆเนี่ยนะครับแล้วก็ทำทีเหมือนกับพูดคุยกับชาวบ้านว่าโอ้โหเสียใจจังเลยโอ้โหทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคือพยายามจะบอกว่าตนเองไม่รู้ไม่ชี้นะครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้เนี่ยมีเสียงที่เราคุยกับชาวบ้านในประเด็นนี้ให้ฟังกันด้วยลองดูครับ
ค่ะ อืม ใครเป็นคนทำเลยอยากเห็น
อ่า แล้วเห็นบอกว่ามาดูที่เกิดเหตุด้วย
ใช่
แล้วตอนนั้นทุกคนรู้ยังว่าใครเป็นคนทำ
ยัง
ทีแรกยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
จนพยาน
เขาก็ยืนมาเดินพูดกับพวกเรานี่แหละ
พอผู้ชายก็วิ่งพากัน
นึกว่าเป็นพม่าอะไรอย่างนี้ไง
อ่ะแล้วมารู้ตอนไหน
พยาน
พยานมามาบอกผู้ใหญ่มากระซิบบอกผู้ใหญ่ ว่าเป็นคนเนี้ย เป็นคนร้ายที่จับไปเนี่ย
อ่าแล้วคือตัวตัวตัวเขาเองเนี่ยคนร้ายเนี่ยออกจากที่เกิดเหตุไปยัง
เขาก็เดินไปเดินมามองอย่างนี้แหละ
ไปเดินมา
จนกระทั่งพยานมา
ใช่
นั่นแน่
เขาเดินกบเกลื่อนเอาน้ำไปเสิร์ฟ
น้ำไม่คนวิ่งไปแจกอะไรอีกต่างหาก
ยืนดูมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นายแดงยังไม่สามารถจับกุมตัวได้นะครับเขาหนีหายไปอยู่นะครับสอบถามนะครับจากทางสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็บอกว่าจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับคือนายแดงเนี่ยชีวิตเขาค่อนข้างรันทดนะครับคือเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ก็ทิ้งละนะครับให้ย่าเนี่ยเลี้ยงมาตลอดตอนป หก เนี่ยนะครับเคยมีเรื่องและก็ม หนึ่งก็เคยมีเรื่องก็คือว่าไปดูเพื่อนนักเรียนหญิงเนี่ยอาบน้ำเข้าห้องน้ำนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นก็เรียนไม่จบแล้วก็ออกมาทำอาชีพรับจ้างทั่วไปมีนิสัยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับชอบดูคลิปโป๊เนี่ยเป็นกิจวัตรเลยนะครับ ชอบดูคลิปโป๊สามีของผู้ตายบอกว่าจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดตอนนี้ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยหวาดกลัวกันหมดนะครับเพราะเกรงว่าคนนี้เนี่ยจะมีอาการทางสมองหรือว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยนะครับลองฟังเสียงสามีผู้เสียชีวิตดูเชิญครับ
มันก็ไม่ค่อยคุ้นกับมันนักมันมันเป็นคน ยังไงจะว่าเต็มก็ไม่ค่อยเต็มบางทีอะไรเงี้ยเพราะมันก็ แต่มันฉลาดยังไงบอกไม่ถูกกับมันนั้น ขนาดไอ้มันไปทำแล้วมันยังย้อนกลับมาเนี่ยตอนนั้นนะ ใจมันกล้ามันวางแผนผังมัน
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวนายแดงมาดำเนินคดีกับศาลเยาวชนนะครับคุณผู้ชมครับโดยเบื้องต้นเนี่ยจะแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและกระทำการข่มขืนผู้อื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนเองต่อไปนะครับส่วนศพของคุณป้าขันทองก็เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนาด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ของญาติมิตรและก็คนในหมู่บ้านที่รุมสาปแช่งหลานชาย วัยสิบห้าปีเนี่ยนะครับอย่างหนักกันเลยทีเดียว